ก็เดี๋ยวเอาคร่าวๆก่อนนะครับ คือตัวอสังหาเนี่ยมันมันเพราะตัว
ได้ครับ
client น่ะตัวคนที่มาซื้อเนี่ย
ครับ
แบ่งเป็นสองกลุ่มครับง่ายๆเลย
ครับ
สองกลุ่มกลุ่มแรกเรียกว่าเป็น real demand real demand ก็คือเขาซื้อเพื่ออยู่อาศัย
ครับ ครับ
นะครับกลุ่มที่สองก็เรียกว่าเป็น investment ก็คือคือซื้อเพื่อลงทุนนะครับเราพูดถึงคอนโดธรรมดาทั่วไปหนึ่งหนึ่งคอนโดหรือจะเป็นบ้านหนึ่งหลังก็ได้นะครับถ้าบ้าน
ครับ
real real เอ่อตัวบ้าน real demand จะมากกว่า investment เช่น real demand เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ investment ยี่สิบ นะครับแต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ย
ครับ
real demand กับ investment มันพอๆกัน ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
real demand ก็แตกเป็นสองกลุ่มหนึ่งก็คือเพื่ออยู่อยู่อาศัยจริงๆเลยอยู่ทุกวันเลยมันคือปัจจัยสี่สองก็คือเพื่อเอ่อเป็นเป็นเพื่อตากอากาศพูดง่ายๆเพื่อพักผ่อนเพื่อเปลี่ยน
ครับ ครับ ครับ
location นะครับเพื่อ
อา ครับ
นั่นคือ real demand investment ก็มีสองกลุ่มครับกลุ่มแรกคือเฮ้ยฉันซื้อเพื่อลงทุนแล้วก็ปล่อยเช่าเลยนะครับก็เป็น
ครับ
investment ที่แบบมองกำไรจากการปล่อยเช่าสองก็เรียกว่าเป็น
อืม
speculator ก็คืออ่าเก็งกำไรจากส่วนต่างของราคานะครับเพราะจะไปซื้อในราคาที่ถูกแล้วก็คิดว่าภายใน short term หนึ่งปีหรือหรือหรือสองปีสามารถทำ capital gain นะทำราคาได้สูงขึ้นก็เป็น speculator เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งกลุ่มก็จะมี real demand กับ investment real demand ก็มีอยู่อาศัยจริงกับตากอากาศ investment ก็จะมี investment แบบเพื่อปล่อยเช่ากับเก็งกำไรจากราคานะครับหรือทั้งสองอย่าง mix กันไปนี่คือการเขาเรียกว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยนะครับตามหัวเรื่องของเราเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเหมือนเราซื้อกองทุนนะครับก็คือโครงการถูกออกแบบมาว่าคุณห้ามอยู่เลยนะคุณซื้อปั๊บคุณอยู่ไม่ได้นะคุณเข้าไปอยู่ไม่ได้ต้องปล่อยให้เขาเช่ากลับเสร็จแล้วพอเช่ากลับก็จะมีบริษัทที่เป็น
ครับ ครับ อืม
professional เนี่ยมาบริหารให้คุณแล้วก็แบ่งกำไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ
อันนี้คือ ครับ อ่า ขอโทษนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า อันนี้พี่พูดถึงว่าเพื่อ เพื่อการลงทุนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คืออย่าง อย่างภาพสมัยก่อนเราก็จะเห็นแบบเนี่ย คือหมายถึงแบบแทงกั๊กนะ ผมเรียกงี้แล้วกัน ก็คือ
ครับ
อะ ซื้อมาปล่อยเช่าไม่ได้ อยู่เอง แล้วกัน <chuckles> มัน มันจะมีภาพอย่างนี้อยู่
อา
แต่ว่า
ครับ
ถ้าเพื่อลงทุนไม่ใช่ ก็คือชัดเจนว่าคุณจะได้แค่ เอา เขาไม่ใช่ได้แค่ เขาเรียก คุณจะได้หลัก ๆ คือเรื่องผลตอบแทนเรื่องเงินจากสิ่งที่คุณซื้อ
เรียกว่าเราเราเราได้กรรมสิทธิ์เราคือเจ้าของ
อา ได้กรรมสิทธิ์
แต่สิทธิ์สิทธิ์ของสิทธิ์ของอสังหาเนี่ยสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์เอ่อเราเราปล่อยให้คนอื่นใช้ประโยชน์แทนเรา
ครับผม ครับ
นะครับคือเขามาเช่าเราต่อนั่นเองแล้วเราก็รับ
ครับผม ครับ
เขาก็เอาไปบริหารให้เราแล้วเราเราเราก็รับตัวผลตอบแทนกลับเข้ามาในรูปแบบต่างๆจะเป็น profit sharing revenue sharing หรือ guarantee return ที่เป็นคงที่อันนั้นก็แล้วแต่ดีลแล้วแต่สัญญานะครับเพราะฉะนั้นผมก็กลับมาตอบคำถามว่าพ่อรวยสอนลูกอ่ะ
ครับ
มันมีหลายมุมมองนะถ้าเรามองในแง่ของการเงินคือเรากำลังพูดถึง
ครับ
active income หรือว่า passive income ถ้าเราพูดถึง
ครับ
active income การลงทุนในอสังหาแบบที่เราคุยกันแบบโบราณแบบทั่วไปนะครับแบบเขาเรียก traditional เนี่ยมันไม่ได้ผิดนะแต่ตัวเราต้องเลือก
ครับ
location เป็นเราต้องวิเคราะห์ตลาดเป็นตัวเราต้องมีความรู้สูงๆหน่อยนะครับเราต้องหาคนมาเช่าเราต้องบริหารสินทรัพย์นะครับเราต้องดูแล maintenance มันนั่นคือ active ถึงแม้ถึงแม้
อืม
ปีหนึ่งปีหนึ่งนะเราอาจจะใช้เวลาประมาณสามสิบวันในการไปทำสิ่งที่เป็น active แล้วได้เงินทั้งปีแต่มันก็คือ active นะครับแต่สำหรับ passive income มันจะเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนการลงทุนคือเราเราแค่ทำสัญญาซื้อที่เหลือเนี่ยเขาบริหารให้เราหมดแล้วก็
ครับ
ส่วนมากจะเป็นไตรมาสนะฮะทุกๆไตรมาสก็จะโอนเงินให้เรา นะครับหลังจากที่เขาไปไปบริหารให้เรา
ครับ
เนาะมันก็จะมีทั้งสองส่วนนะครับก็ก็ถูกถูกทั้งหมดเพียงแต่ว่าตัวเรามีเวลาแค่ไหนแล้วก็เราเลือกที่จะเป็น
อืม
active หรือ passive ถ้า active ผลตอบแทนอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ความเสี่ยงก็เยอะกว่าถ้า passive ถูกไหมครับก็คืออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนผลตอบแทนมันต้องไปหักค่า management อยู่ละเหมือนกองทุนนะฮะก็มีค่าของ
ครับ
fund manager ถูกไหมฮะค่าธรรมเนียมต่างๆมันต้องถูกหักไปแต่ว่ามัน
ครับ
safe กว่าเพราะว่าเขาดูแลให้เราตลอดเวลา อะไรประมาณนั้นนะครับ
ก็เรียกว่าก้าวเข้าสู่อิสรภาพที่แท้จริงเนาะ
ก็
ไม่ ไม่ต้องมากังวลทุกเรื่อง
อาถ้าเป็น passive ก็จะเป็นอิสรภาพมากกว่าใช่ครับแต่ผมก็เรียกว่าถูกทั้งคู่นะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบสีขาวดำใช่ไหมครับมันก็
ครับ ครับ
อ่า เทาขาวหน่อยเทาดำหน่อยก็แล้วแต่เราจะมองนะว่าว่ามันคืออะไรนะครับเพื่ออยู่อาศัยบ้านคอนโดใช่ไหมง่ายๆอยู่อาศัยลงทุนนะครับก็บ้านคอนโดนะฮะจะเป็นตึกแถวได้ด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งที่สำคัญ เราต้องดูว่าอสังหามันมี commercial ด้วยนะ พวกกอง REIT นะครับพวก property fund ทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีคอนโดเข้าไปนะฮะ เข้าไปดูแล้วผม
ครับ
confirm นะไม่มีคอนโดอยู่ในนั้นไม่มีบ้านเดี่ยวอยู่ในนั้นครับเพราะว่าตัว property fund กับ REIT เนี่ยเขาจะไปลงทุนในอสังหาเพื่อการพาณิชย์นะก็คือ commercial นะครับ
ครับ อา
การพาณิชย์มีหลายอย่างครับ hospital เอ่อ service apartment อันนี้ได้นะ service apartment เนี่ยไม่ใช่คอนโดนะครับถึงแม้จะคล้ายๆกัน
ครับ
นะครับก็จะมีเอ่อ เนี่ยทั้งหมดเลย factory นะครับ office building นะครับศูนย์การค้าช้อปปิ้งต่างๆหอพักนะครับพวกนี้คือ commercial แล้วก็ผม skip ข้ามไปข้างหน้าเลยก็คือ commercial นี่แหละ มันคืออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนคือผมขอข้ามไปก่อนเดี๋ยวผมจะไม่มีโอกาสพูดเพราะว่าเวลาจะอ่าคือคือถ้าซื้อบ้านซื้อซื้อคอนโดถูกไหมฮะนี่คือการเพื่อเป็น
<chuckles> ได้ครับเชิญเลยครับ ครับ
active income ซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือปล่อยเช่าเอง
ครับ ครับ
แต่คราวนี้พรบของเราครับพรบอาคารชุดก็ได้ผมใช้อาคารชุดก่อนแล้วกันพรบอาคารชุดเราแบ่งโฉนดได้
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของโฉนดเนี่ยไปเป็นเพื่อการพาณิชย์แต่เปลี่ยนทั้งหลังนะทั้งตึกนะฮะคอนโดมีร้อยห้องเราเปลี่ยนทั้งร้อยห้องเลยครับเป็นเพื่อการพาณิชย์ซึ่งมันมีโฉนดถูกไหมฮะ
อืม ครับ
พอมีโฉนดเสร็จเขาก็เช่าเรากลับทั้งร้อยห้องนะฮะแล้วเอาโรงแรมมาสวมนะครับเพราะคอนโดที่เราซื้อแบ่งโฉนดไว้นะครับแล้วเราเป็นเจ้าของก็จะกลายเป็น hotel นะครับอันนี้คือ investment property แบบง่ายๆนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นทำถูกกฎหมายนะทำถูกกฎหมายคือผ่านพรบอาคารชุดมีการจัดสรรโฉนดได้จริงแต่วัตถุประสงค์คือถูกแปลงสภาพจากเพื่ออยู่อาศัยเป็นเพื่อการพาณิชย์นะครับเราสามารถเปลี่ยนวัตถุประสงค์ได้แต่ทุกคนที่เป็นเจ้าของต้องยินยอม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานโรงแรมอะไรต่างๆนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อืม ก็เป็นส่วนใบอนุญาตอีกส่วนหนึ่ง
ว่ามันทำออกมา อ่าใช่นั่นก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะจุดหัวใจของอสังหาเพื่อการพาณิชย์คือมันจะเอาตัว residential มาออกโฉนดและแปลงสภาพเป็น commercial เพื่อหาเงินให้เรานะครับข้อดีของอสังหาเพื่อการลงทุนหลักๆก็คือเราได้โฉนดจริงนะถ้าเราจะลงทุนโรงแรมอย่างเงี้ยเราคงต้องไปลงในทางอ้อมใช่ไหมครับเช่น property fund หรือ REIT เราคงไม่ได้อยู่ๆไปมีโฉนดโรงแรมได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็น investment property อ่ะเราก็จะมีโฉนดของเราเองถูกไหมฮะแล้วก็ได้ผลตอบแทนก็ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงกับมาตรฐานนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ผมพูดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมั่นใจไม่ถึงแน่ๆไป
<chuckles> ไม่เป็นไรครับ ได้เลยครับ
แน่ๆอ่าคราวนี้ข้อดีของการลงทุนอสังหาตรงนี้บางบางข้อนะฮะเออมันเป็นไฮไลท์ที่แบบเอ่อหุ้นทำไม่ได้ตราสารหนี้ทำไม่ได้นะแล้วก็พวกเถ้าแก่ทั้งหลายอ่ะผมก็ลูกคนจีนนะแล้วก็พ่อแม่ผมก็ใช้เทคนิคนี้นะครับก็สามารถเอ่อเอาเอามาเล่นได้ผมค่อยๆไล่ดีกว่าข้อที่หนึ่งก็คืออสังหาจับต้องได้ครับทำความเข้าใจได้ง่ายนะฮะขายอสังหากับขายหุ้นเนี่ยหรือขายกองทุนเนี่ยขายอสังหาง่ายกว่านะเพราะว่าเข้าใจได้ง่ายนะครับเห็นเห็นจริงที่ดินมีอยู่จริงเข้าไปดูได้จริงแล้วก็ในอีกมุมนึงคืออสังหาเราต้องเข้าไป
รันยาวได้เลย ครับ ครับ
visit site นะครับทั้งเราทั้งลูกค้านะฮะสองคือเมื่อกี้เราคุยกันแล้วมีความผันผวนของราคาที่ต่ำนะครับแล้วก็แนวโน้มขึ้นตลอดเลยนะครับสามก็คือบางอสังหามันเป็นมีคุณคุณลักษณะเฉพาะตัวราคามันกระโดดขึ้นสูงมากเลยนะครับโดยเฉพาะพวก rare unit พวก unit หายากโดยเฉพาะพวก penthouse นะครับเช่นคอนโดหนึ่งหลังมี penthouse อยู่แค่สอง สองห้องสามห้อง penthouse ราคาไม่เคยตกนะคอนโดที่เป็น
ครับ
luxury ที่ระดับ super หรือ ultra luxury ราคาไม่ตกนะครับปัจจุบันยังขายกันสนุกสนานนะครับผมเพิ่งไปเยี่ยมชมโครงการหนึ่งเมื่อวันเสาร์นะโครงการนี้
อาครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทอยู่บางนานะครับช่วงโควิดเปิดตัวมาได้หนึ่งปีไม่ถึงปีโทษทีเปิดขายได้ไม่ถึงปีขายไปแล้ว สี่หมื่น กว่าล้าน
โอ้โฮ เกือบครึ่งแล้วนะ
โควิดทำอะไรเขาไม่ได้
ครับ
นะครับก็เป็นระดับ
โอ้
Ultra Luxury นะครับ
ครับ
ประมาณนี้เพราะไอ้ความเฉพาะตัวของมันมันอะไรมาทดแทนมันไม่ได้เนี่ยมันก็สามารถสร้างมูลค่าได้สูงนะครับแล้วก็ผลกระทบต่ำ
ครับ
ต่อไปครับอสังหามันมันต่อยอดได้อีกนะเอาไปพัฒนาทำกำไรได้นะครับไม่ต้องคิดไปไกลนะเราเรามีห้องห้องหนึ่งห้องห้องคอนโดหนึ่งห้องแต่ถ้าเราแต่งได้ดีที่สุดนะแต่งสวยเลยนะลงทุนหน่อยนะพัฒนามันหน่อยนะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ดีขึ้นไปใส่ ตัว bathtub ตัวอ่างอาบน้ำไว้นะครับใช้โซฟาดีๆคนมาเห็นห้องเราเทียบกับห้องอื่นๆในโครงการห้องเราปล่อยเช่าได้สูงกว่านะเพราะฉะนั้น
อืม
มันไม่เหมือนหุ้นถูกไหมฮะหรือว่าไม่เหมือนกองทุนที่ซื้อมาเสร็จปุ๊บเราพัฒนามันไม่ได้แต่อสังหามันจับต้องได้เพราะเราพัฒนามันได้
ครับ
แต่งห้องสีชมพูเลยฮะคิตตี้มาเลยอ่ะเผื่อมีเอ่อ มีผู้หญิงชอบอ่า <laughs> มีหนูมาชอบก็
สาวกนะ ครับ
ยังไงเขาก็จะเอาถูกไหมฮะอะไรประมาณนั้นนะครับมันพัฒนาเพื่อสร้างกำไรได้นะครับรวมถึงที่ดินต่างๆก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเป็นที่ดินที่ถมที่แค่ถมที่แค่นั้นเองแค่ถมที่ก็ก็ขายได้ราคาสูงขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ต่อไปครับอสังหาเมื่อกี้เราคุยกันละเรื่องของการทำ leverage investment นะครับอสังหาสามารถ
ครับ
leverage ได้ผมไม่ได้มองในแง่ของเทคนิคที่เป็นระเบิด finance นะแต่อยากให้ทุกท่านมองว่าถ้าเราอยากมีเป็นเจ้าของอสังหาชิ้นหนึ่งเนี่ยเราผ่อนเขาได้ ซื้อผ่อนได้ซึ่งความเจ้าของเป็นของเรานะซื้อปั๊บแล้วเราผ่อนเนี่ยเราเป็นเจ้าของอยู่นะเพียงแต่ว่ามันถูกสลักหลังไว้ถูกไหมครับว่ามันติดติดเรื่องของ finance อยู่นะครับแล้วก็ สิทธิ์เป็นของเราเรียบร้อยแล้วว่าเราซื้ออสังหามาถึงแม้เราผ่อนเขาอยู่แต่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับนี่คือ leverage ของอสังหา ภาษาไทย leverage คือคานงัดนะครับคานงัดก็คือมันทุ่นแรงเราอะ
ครับ
นะครับถ้าภาษา finance leverage ก็คือเป็นเป็นการที่เราไม่ต้องลงเงินเต็มนะครับแต่พูดง่ายๆก็คือทำ leasing ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายครับไฮไลท์ของมันสำหรับ เถ้าแก่ทั้งหลายนะครับเจ้าของธุรกิจ เราซื้อหุ้นไว้เนี่ยเอาหุ้นมามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะฮะหรือว่า collateral เนี่ย บางที่ให้นะบางที่พิจารณาให้แต่ให้อาจจะมีสัดส่วนของมันนะครับแต่อสังหาเนี่ยให้แน่นอนถูกไหมฮะเรามีที่ดินเรามีโฉนดบ้านโฉนดอะไรเราสามารถเอาไปค้ำประกันเอาวงเงินมาหมุนได้นะครับเราลงทุนเราลงทุนไปสิบล้าน
ครับ
ถ้าเป็นหุ้นกองทุนตัว ตราสารหนี้ตรงนั้นน่ะเราอาจจะนะครับเอามาเป็นวงเงินหมุนได้ หรือไม่ได้หรือได้น้อยมากนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับถ้าเราถือเป็นโฉนดของอสังหาเราสามารถไปของวงเงินหมุนนะครับเป็น โอ ดี ได้หรือเราเอาไปทำ ทำโฮมโลนได้มีน้องท่านหนึ่งผมเล่าให้ฟังนะนี่คือเรื่องจริงเลย เขามีบ้านอยู่สิบห้าล้านนะครับเข้าบ้านไปเข้าโฮมโลนนะครับ ที่ได้ที่ที่ดอกเบี้ยต่ำแล้วเขาก็มาซื้อคอนโด นะครับครึ่งหนึ่งเจ็ดล้านอีกเจ็ดล้านเอาไปลงทุนในอสังหาเพื่อเพื่อเป็น investment property โดยรวมทั้งหมดพอรวมไปรวมมาเนี่ย investment property ไปชดเชยดอกเบี้ยของ home loan แล้วก็ค่าเช่าบ้านที่เขาเขามีอยู่อ่ะสิบห้าบ้านสิบห้าล้านที่เขาปล่อยเช่าก็มาผ่อนตัวคอนโด จากบ้านหนึ่งหลัง สิบห้า ล้าน ก็แตกอสังหาเป็นอีก สิบห้า ล้าน คือคอนโดกับ investment property นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันก็หมุนกันพอดีเป๊ะนะครับ แต่อย่าง อย่างที่บอกนะฮะ มันมีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าเนี่ยเขาก็ทำได้จริงๆนะครับ ซึ่งผมเป็นคนออกแบบให้เขาเอง ว่า ว่าเราแบบ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะการออกแบบต้องให้เขาทราบความเสี่ยงนะครับ
ครับ
เพราะจาก สิบห้า ล้านแตกเป็น สามสิบ แตกเป็น สามสิบ ล้าน โดยที่เงินมันพอดีพอดีกัน อ่า แล้วก็เขาก็มีที่อยู่เป็นคอนโดนะครับ
ครับ
เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของหลักทรัพย์ค้ำประกันที่ ที่เรามีกัน
ฟัง ฟังแล้วตื่นเต้นนะ ที่พี่เล่าให้ฟัง จาก สิบห้า กลายเป็น สามสิบ ล้าน <chuckles>
<laughs> ทำได้จริงทำได้จริงครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยมันต่ำ
ครับผม
ทำให้ เอ่อ
ใช่ ๆ
การ การ leverage อะไรอย่างเงี้ย มัน มันมีโอกาสที่ ที่จะได้
ครับ
positive แล้วกัน ได้ผลบวก
อ๋อ
สุดท้ายนะ ผมว่าวันนี้เรา เราอาจจะหยุดกันตรงนี้ก่อน ก็คือ
ครับผม
เป็นความเสี่ยงสำคัญนะ ผมสำคัญแต่ไว้หลังสุด
ครับ
เพราะว่าจะได้จำได้ <laughs> ความเสี่ยงสำคัญนะครับ
จริงครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือความน่าเชื่อถือของผู้พัฒนาโครงการฮะ อันนี้สำคัญ สำคัญมากเลย เพราะว่าอะไรเอ่ย เอ่อ เขาบอกโครงการนี้จะขึ้น เราไปวางเงินดาวน์เขาเยอะๆเลย ยี่สิบ ผ่อนดาวน์อีก ผ่อนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว อ้าว หายไปไหนแล้ววะ <laughs> ใช่ไหมฮะ อยู่ๆ เขาปิดบริษัทหายไปแล้ว อย่างเงี้ย เงินเราหายเลยนะ นะครับ ถ้าเขาเขาสต็อปแผนคืนเงินเราก็โชคดีไป
ครับ
แต่ว่าเขาจะคืนเงินเราในเรทของ อ่า เงินฝากประจำอะ
ครับ
ส่วนมากสัญญาจะเขียนอย่างนี้นะ สัญญาจะซื้อจะขายอะ หากมีเหตุอัน เอ่อ อะไรนะ สักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เขาไม่สามารถดำเนินโครงการได้ เขาจะคืนเงินเราทั้งหมด แล้วก็ เอ่อ คิดดอกเบี้ยให้ใน ในดอกเบี้ยของเงินฝากประจำนะครับ
โอ้โฮ
ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรียกว่าเสียโอกาสไปเยอะ
เสียโอกาส ใช่
ครับ
อันนั้นยังดีไง แค่เสียโอกาสไง แต่บางที่แม่ง โอ้โฮ เอาเงินของเราไปเลยครับ
เสียเงินต้นเลย
ใช่
<chuckles>
หายไปเลย
ครับ
สองครับ เอ่อ ความเสี่ยงข้อที่สองนะ เห็นไหม อสังหามีความเสี่ยงครบเลย ครบทุกอันเลย สองก็คือเรื่องของดอกเบี้ยเนาะ สมมติถ้าเราทำเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าเราทำ leverage หรือว่าเรากู้มาแล้วก็มาหมุนเงินหมุนนู่นหมุนนี่กันนะครับ ก็ดอกเบี้ยก็เป็นความเสี่ยง เพราะว่ามันผันผวนนะครับ อะไรที่มันผันผวนเรา
ครับ
predict ยากมันก็เป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวนะครับ
ครับ
สามก็ความเสี่ยงด้านราคาครับ ตรงนี้เป็น เป็นการซื้อทุกอย่างอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราเป็นนักการเงินเราก็จะดูว่า เฮ้ย พี วี เป็นไง present value เป็นไง in money ไหม out money ไหมนะครับ อสังหาเช่นเดียวกันนะครับ อสังหาที่เป็นเพื่อการลงทุนเขาก็เปิดคอร์สสอนกันนะฮะ ก็คือหาค่า พี วี หาค่า พี วี ก็ทำ เอ่อ time value money เลยฮะ พี วี เอฟ วี ที่เราเรียนกันเนี่ย เอ่อ ใส่ดอกเบี้ยใส่อะไรไป แล้วก็เป็น discounted กลับมาเป็นค่าปัจจุบัน เราก็จะได้ค่า พี วี ของอสังหานะครับ ตรงนี้ก็
ครับ
คุยแล้วยาวนะ ก็คือ
โอ้โฮ
in money out money คิดได้เหมือนกันเลย เหมือนซื้อตราสารหนี้เลย พูดอย่างนี้
ครับ
นะครับก็เป็นความเสี่ยงด้านราคา ต่อไปครับถ้าชาวต่างชาติหรือว่าตัวเราเองลงทุนในอสังหาต่างประเทศคนไทยเราชอบลงทุนที่ที่อังกฤษนะอสังหาเนี่ย
ครับผม อาครับ
หลายๆคนก็ไปซื้อไว้นะครับความเสี่ยงของของ foreign exchange นะครับก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยง ต่อไปครับความเสี่ยงที่ผมกลัวที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกท่านเข้าใจก็คือความเสี่ยงสภาพคล่องนะครับความเสี่ยงสภาพคล่องคืออสังหามันไม่มีตลาดรองตลาดรองหรือ secondary market หุ้นเนี่ยหุ้นออกเป็น
ครับ
ไอ พี โอ อ่าถูกไหมฮะ
ครับ
เป็น ไอ พี โอ เสร็จแล้วเราไปขายในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์คือตลาดรองนะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวอสังหามันไม่มีครับมันมีแค่ตลาดซื้อขายมันไม่ใช่ตลาดรองนะครับเงินมันอาจจะติดยาวขนาดห้าปีสิบปียังได้เลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นความเสี่ยงสภาพคล่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นการเลือกอสังหาที่ผมครับการเลือกอสังหานะที่ผมสอนทุกท่านเลยนะที่ผมผมสอนทีมงานสอนเอเจนต์ทั้งหลายเนี่ยผมก็จะบอกว่าให้คิดว่าเราจะแต่งงานกับมันถ้าเราเล่นหุ้นเนี่ยเหมือนเราออกเดทกับสาว
ต้องเรียกว่า อืม
เราเล่นหุ้นออกเดทกับสาวถ้าเอ้ยรู้สึกไม่โอเคใช่ไหมวันต่อไปเราก็ terminate ได้ปิดไลน์หนีปิด
ครับ
Facebook หนีเขานะครับบล็อกเขาเรียบร้อยเลย <laughs> แต่ว่า
<chuckles>
อสังหาไม่ใช่นะอสังหาคือเหมือนแต่งงานนะครับก็จูงมือกันไปจดทะเบียนที่กรมที่ดินถูกไหมเพราะฉะนั้นขั้นตอนนะค่าธรรมเนียมค่าฟรีมีเรื่องของภาษีเข้ามาเกี่ยวนะครับการเปลี่ยนมือการอะไรเนี่ยมันยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นสภาพคล่องของการซื้ออสังหาเนี่ยเราต้องแพลนดีๆนะครับเป็นความเสี่ยง
ครับ ใช่ครับ อืม
ความเสี่ยงหนึ่งของอสังหา
ใส่ ใส่แบบดอกจันตัวโต ๆ เอาไว้เลยนะครับอันนี้
กันไว้นะครับแล้วก็ต่อไปความเสี่ยงทั่วไปครับความเสี่ยงของการจัดการอสังหานะครับมันมีเรื่องของคนที่มาบริหารให้เรานะครับนิติบุคคลความเสื่อมโทรมต่างๆนะครับมันก็จะเกิดขึ้นได้นะครับความเสี่ยงเฉพาะตัวของธุรกิจนะครับถ้าเราไปลงทุนบางที่ลงทุนโรงแรมท่องเที่ยวก็มีผลลงทุน
ครับผม
Office Building ใช่ไหมครับตัวคนเช่าก็มีผลลงทุนถึงแม้เป็นคอนโดบ้านพอเกิดระเบิดสารเคมีขึ้นมาโซนนั้นมีผลหมดเลยที่ดินก็ราคาตกคอนโดก็โอ้โหขายยากเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะเป็นเฉพาะตัวของมัน
ครับ ครับ
สุดท้ายครับเป็นความเสี่ยงมาตรฐานแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ถ้าเราไม่เขาเรียกว่า black box risk นะครับถ้าเราไม่มีความรู้ก็เกิดความเสี่ยงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ โอ้โฮ พี่
ที่หนึ่งคือ Berkeley Group ของอังกฤษนะครับเขาเป็น
ครับ
บริษัทอสังหารายใหญ่มากๆเลยที่อังกฤษแล้วก็เขาใช้ own finance ก็คือใช้เงินตัวเองพัฒนาทุกโครงการเลยก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่ของอังกฤษอีกที่หนึ่งจะเป็นทีมของ
ครับ
Keller Williams ที่แคลิฟอร์เนียนะครับสุดท้าย
ครับ
yield อ่ะถ้าเราบอก yield นะถ้าบ้านเราผมให้เฉลี่ยถ้าเป็น residential ปล่อยเช่าอ่ะ สามถึงห้า ไม่รวม capital gain นะ
ครับ
capital gain ทิ้งไปก่อนอังกฤษอาจจะได้ถึงแปด
ครับผม อังกฤษได้ถึง แปด เลยเหรอครับ โอ้โฮ
แปดถึงสิบ เลยอ่ะผมให้แค่นี้แปดถึงสิบ
ครับ
อเมริกาเนี่ยขึ้นถึงสิบเหมือนกัน
โอ้โฮ
แต่แต่แต่
ครับ
ภาษีครับ tax tax ของอังกฤษมันหัก มันมี local tax มันมี property tax มันมีค่า fee หักไปหักมาเหลือหกเหลือห้า
ก็ถอยลงมา
ส่วน อเมริกามันหักไปก็เหลือสี่เท่าเราเลยอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนต่างประเทศสิ่งสำคัญคือเราต้องไปเรื่องภาษีนี่แหละจริงๆต่อจากข้อแรกนะคือพรบไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างของเราจริงๆมันคำนวณน้อยมากไงถ้าเทียบเป็นสัด
ใช่ ๆสัดส่วนไม่เยอะ
ใช่แต่ของต่างประเทศมันเอาจริง <laughs> ภาษีรัฐเอยภาษีบำรุงท้องที่เอยของเขาแบบมันขึ้นหลักหลักเป็นสิบสิบยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไปลดทอนยูหายหายไปประมาณสาม
อ๋อ ครับ ครับ
สาม สี่เปอร์เซ็นต์ของยิวเลยครับ
อืม
เราก็ต้องไปดูแต่ละรัฐแต่แต่ละเมืองแล้วก็ต้องต้องเรียนรู้เรื่องภาษีนะครับ
โอ้โฮ ก็ฉายภาพให้เห็นไม่ใช่แค่ในไทยนะ ก็เห็นในต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ ความจริงมีอีกท่านหนึ่งถามเรื่องพรอเจกต์นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวทิ้งท้ายให้ทางพี่จิมมี่แล้วกัน เล่าแล้วกันเรื่องพรอเจกต์อะไรยังไง แล้วก็ถ้าใครที่สนใจเนี่ย add ไลน์ได้ไหม หรือว่า YouTube ไหม หรือ Facebook ไหมนะครับ พี่จิมมี่เชิญเลยครับ อ่า เป็นช่วงสุดท้าย
อ่ะได้ครับก็ถ้าโปรเจกต์นะผมฝากวันนี้ผมพยายามเป็นกลางก่อนที่สุดนะผมขอ
ครับผม ครับ ครับ
สองสาม นาที
ได้ครับ
ถ้าเราเห็นโฆษณาเนี่ยผมตั้งใจคัดมาให้ดูโฆษณาอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกนะว่าตัวไหนอ่ะมันเป็นเอ่อเอาส่วนลดของเราอ่ะไปเป็นยิว
ครับ ครับ
มันการันตีค่าเช่าอ่ะแต่คุณก็ลดให้ผมเลยเขาบอกการันตีให้ค่าเช่าห้าปีปีละ หกเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ถามเขาง่ายๆถ้าผมจะเอาส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้ไหมเขาบอกได้แปลว่าอะไรแปลว่าเขาเอาเอา discount เราไปเฉลี่ยเฉลี่ยคืนเราอ่ะเราไม่รู้เลยว่าโครงการไหนเป็นโครงการเพื่อการลงทุนหรือโครงการไหนเป็นโครงการเพื่ออยู่อาศัยแล้วก็เล่นเรื่องของ
ครับ
marketing
ครับ
นะครับตรงนี้ส่วนหนึ่งคือเอ่อเอ่อเราใช้พวก marketing material มาประเมินไม่ได้นะครับ
อืม
ก็จะมีฝากไว้ว่าถ้า investment property เนี่ยมันมีจุดเด่นของมันผมเอาตัวจุดเด่นหลักแล้วกันว่าเช่นตัวนี้ฮะแบ่งผลตอบแทนแบบ dividend return อันเนี้ยต้องเป็น investment property เท่านั้นถึงจะเจอข้อนี้เลยมันคืออะไรเอ่ยสมมติเราซื้อหนึ่งห้องนะฮะซื้อห้องหนึ่งห้องโครงการนี้มีหนึ่งร้อยห้องทั้งปีห้องเราไม่มีคนมาพักเลยผลตอบแทนที่เราได้คือได้จากทั้งโครงการครับ
อา
โครงการมาเฉลี่ย
ครับ
นะครับแต่ว่าเวทคือน้ำหนักว่าเราจะได้เท่าไหร่ของโครงการเนี่ยเราเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของโครงการเนี่ยก็จะมีวิธีคำนวณเวทอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อการลงทุนเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือถึงแม้ห้องเราไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์นะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนมาจากทั้งโครงการซึ่งเพื่อเพื่ออยู่อาศัยไม่มีทางได้ภาพนี้จุดนี้คือจุดแตกต่างที่สุดแล้วกัน
ครับ อา เหมือน
นะครับ
เหมือนรวมกัน เหมือนรวมกันเนาะ ก็ได้แชร์แบบได้ ได้ ได้มี
หุ้น
ส่วนได้ส่วนเสียพอๆกัน
ก็พูดง่ายๆว่า เหมือนเราซื้อซื้อหุ้นแต่เราซื้อห้องอ่าผมใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
อ่าแทนที่เราจะซื้อหุ้นเราก็มาซื้อห้องนะครับ
ซึ่งอันนี้ต่าง ครับ อันนี้ต่างจากการลงทุนแบบทั่วไป
ปันผลก็ ใช่ปันผลก็ได้โดยรวมๆนี่เราพูดถึง investment property หรือว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ตัวนี้มันเอา commercial ที่ผมบอกเคยบอกว่าเอา commercial มามาทำให้เราถือโฉนดได้เพราะ commercial มันมีผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่แล้วครับตามนี้เลยนะครับเราจะเจอโรงแรมเยอะอสังหาเพื่อการลงทุนเนี่ยเราจะเจอโรงแรมเยอะเพราะว่าโรงแรมให้ยิวสูงที่สุดนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบผลตอบแทนเฉลี่ยของอสังหาเพื่อการพาณิชย์แต่ละประเภทเนี่ยโรงแรมให้ผลตอบแทนสูงสุดแล้วก็ประกอบกับประเทศไทยเราเป็นประเทศท่องเที่ยวนะครับวันอสังหาเพื่อการลงทุนเราก็เลยไปเจอที่เป็นประเภทโรงแรมเยอะนะครับแล้วก็จะเรียกว่าเป็น lifestyle investment คือได้ไปพักฟรีด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราเจอบ่อยๆนะที่เราบอกว่าเอ้ยโปรเจกต์อย่างเงี้ยก็เจอโปรเจกต์ที่เป็นโรงแรมค่อนข้างเยอะกันตัวอย่างโครงการนะฮะบางโครงการเขาก็ให้
ครับ ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอโทษทีฮะ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าปีนะครับการแบ่งผลประโยชน์มีได้ทั้งสามแบบนะครับหนึ่งเขาเรียก จี อาร์ อาร์ ก็คือ Guarantee Rental Return นะครับไม่ได้แปลกนะครับเพราะว่าคนมาเช่าคอนโดเราอ่ะเขาก็เป็น Guarantee Rental Return นะเขาก็ให้เราสม่ำเสมอทุกทุกเดือนเท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้น Guarantee Rental Return ไม่ได้แปลกนะครับเป็นเรื่องปกติข้อที่สองก็คือเขาเรียกว่าเป็น profit sharing มีผลกำไรก็มาแบ่งกันข้อที่สามเรียกว่า revenue sharing ก็คือมีรายได้ก็มาแบ่งกันนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับตอนนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่เขาออกแบบมาเป็นเพื่อการลงทุนนะครับอยู่ที่ภูเก็ตอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนี้ก็คือจริงๆตัวนี้ผมเป็น
ครับ
consult บริษัทที่พัทยานะครับแล้วก็ออกเป็น fractional investment fractional ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเป็นเรื่องปกติเลยเช่นป้ายโฆษณาเนี่ยป้ายหนึ่งราคาสองล้านบาท สองสาม ล้านบาทจริงๆสิบล้านแล้วกัน สองสาม ล้านมันถูกไปป้ายหนึ่งสิบล้านบาทต้องการนักลงทุนสิบคนคนละล้านนะครับคราวนี้ผลตอบแทนของป้ายเนี่ยบิลบอร์ดใหญ่ๆเนี่ยมันได้เดือนละแสนถูกไหมฮะนี่เราก็มาจับกันลงนะเป็น fraction คนละหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยคนละล้านพอครบสิบคนก็ตั้งหนึ่งป้ายแล้วก็ได้ค่าเช่าก็มาแบ่งกันนะฮะ fractional investment ไม่แปลกแต่ว่าการเอา fractional มาลงทุนในคอนโดใน hotel ตรงนี้ก็อาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ที่เราประยุกต์เอามาใช้เนาะแล้วก็เกิดการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนแบบนี้ได้ก็แทนที่จะซื้อห้องห้าล้านนะครับก็มาซื้อห้าแสนนะครับผลตอบแทนก็ออกมาตามตามแผนนะครับที่ที่